กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball แชนแนลเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ จะรอดไหมครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้โอ้นิมิต เอ้ยมีนิมิตอยู่ยามาโตะมิซูรี่ไคโอเอ้ยได้อยู่ได้อยู่มีสิทธิ์รอดเอ้ยแล้วไฟพี่อยู่ตรงกลางวะ
ไปไปไปเพจ
หนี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  หนีเว้ย ใครโดน spot มาน่ะ
ผมไม่โดนผมไม่โดน
มิซูรี่ว่ะ
ผมยังไม่โดน
เอาเว้ยพี่ยังไม่โดนเว้ย
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
มิซูรี่ว่ะ มิซูรี่ว่ะเฮ้ย เอาใครแตกวะ
เฮ้ยทำไม
ไอ้คนแตกไอ้คนแตก
ไข่แตกวะ
ไอ้คนแตก
โอกาส
อุ้ยอุ้ยปืนไฟฟ้าเอ็งยิงทำไมวะ
เดียว โซโล่พี่ลำเดียวพอแค่ลำเดียวพอ
เอาลำเดียวพอนะ
ลำเดียวลำเดียวพอพี่ลำเดียวก็พอแล้ว
มิซูรี่มิซูรี่
ยุทธศาสตร์
เอออันนี้
แตกแม่ง
เอาทำไมเหลือพี่คนเดียวแล้วอ่ะ
เอ้ยพูดใหม่พี่พูดใหม่ไม่ไม่
อ๋อเหลือสองคนเฮ้ยกระสุนมันมาแล้ว
ไม่
โคตรสูงเลยสักขึ้น
ได้ยิงด้วยได้ยิงด้วย
เฮ้ยจะแตกแล้ว
เอาดีใจ เอาตายกันแล้ว
โอ้ตายเอ้ยไปยิงเขาทำไมเราปืนเอเออ่ะ จะโดนแล้วจะโดนแล้วจะโดนแล้ว เอ้ยจะแตกแล้วเอ้ยโดนระปอดแล้ว เรียบร้อยพะโล้ไอ้นง
โอ้
เลย
ไม่เหลืออะไรแล้วว่ะ เอ้ย ฆ่ามิซูรี่ได้ก็พอแล้ว สำเร็จภารกิจ
ไม่มีแบบเดียวคนละโลกเลย
อะไรอ่ะ จบอะไรมาเป็นร้อยเลยเนี่ย
ยังไม่จบเลย
เพิ่งเพิ่งจบ มา
เจนี่
ย้ำแค้นก่อน
ยามาโตะว่ะ
เขาเรียกว่าแถวบ้านเรียกปลดปล่อยแล้วก็ตกปลดปล่อย
<laughs> มีความแค้นเกิดขึ้น ไหน
ไอ้
ยามาโตะใช่ไหมเอาลำแรกก่อนเลย
เดี๋ยวพี่ลี่
มิซูรี่แล้วกันนะเองพลาดแล้ว แตกไปซะไอ้หนู แค้นนะครับ
เดี๋ยวเขา
ไหน ไอ เอส Storm เหรอ เอส สี่ร้อยแม่งอย่างโกง โกงแล้วเหรอ ปักด้าไปรีดิลูกแตกดีเลย เอานี่ดีกว่านี่ก่อนเลย แค้นดูความแค้นของเรา เราฆ่ามันให้หมด เนี่ยครับเวลาเราแค้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ทำไม่
<laughs> มันต้องระบาย <laughs> อืม มา
ไปทางไหนแหละซ้ายขวา
ซ้ายขวาหน้าหลังครับ
ไปซ้ายดิซ้ายใกล้กว่า
เครื่องค้างครับสุด
อีกแล้วเหรอ
ไม่ค้างไม่ได้ค้างครับ
ซ้ายซ้ายซ้ายหนีเร็วหนีเร็ว มันมีเรือบรรทุกเครื่องบินซานตง
เออ
อ้าวเราไม่ไปซ้ายเหรอเราตรงไปเหรอ
เลี้ยวขวา ดูเลย เนี่ย
ไอ้เพชร ไอ้เพชรทางไหน
เพชรเพชร
โอ้
ซ้ายขวา
โอ้เพชรเอ้ย ยิงแม่งแล้วไม่รอแล้ว เห็นไหนเห็นไหน เขาไม่เห็นเรา อุ้ย มันใส่สวอมเมอร์มา
เรียกไปเรียก
โอ้โห โอ้เรือดำน้ำดำไปแล้วไปไปไปเล่นเรือมันเรือบรรทุกเครื่องบินมันก่อน
มามามา
แล้วเราไม่มีอะไรจัดการเรือดำน้ำเลยนะเฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย โอ้เครื่องบินเครื่องบินข้างหลังเครื่องบินข้างหลัง
มีแต่ มันมันมันยิงมาแล้วพี่มันยิงมาแล้วอยู่นู่นไกลๆไปไม่ถึงอ่ะถ้าไปคือแตก
โอ้ย โอ้เหลือหมื่นสี่
ไป คนคน
ยิงมันยิงมัน ยิงมันมันไม่อยู่ไม่อยู่ โก
โอ้ดู
น้องพีก
ก็เสีย
โอ้ยขวาขวา
แตกมันแตกแล้ว
ขวาซีเมนต์ซีเมนต์ ขวาซีเมนต์ โอ้ยโอ้ยมาเต็มเลย สอนสอนเพชรสอนเฮ้ยมันไม่มันมันหนีเว้ย โอ้ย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 
แล้วอยู่ที่เลย
โอ้ หุยโดนอะไรวะเนี่ยเครื่องบินเหรอเครื่องบินแตกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เออเออ
ขวาขวาขวานั่นน่ะมามูฮัมเหม็ดอะมูฮัมเหม็ด มูฮัมเหม็ดซาร่าเล่นเลย มึงยิงใครวะน่ะเอ้ยยิงพี่เหรอ
เออ
เอ้ยแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว เขาจะแตกแล้วเอ้ยเอาวะ เอาวะรวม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  เอาทำไมถอยกันหมดแล้ววะ โอ้
ไม่ถอย
โห มาพี่สปอร์ตให้อยู่มันจะเข้าหาพี่แล้วซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
มากำลังซ้อนกำลังซ้อน
ไฟไหม้แล้วเนี่ย ก้าวแรกไม่เป็นไร ขับต่อไปไฟไหม้สบง
เฮ้ยมันมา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 
ไหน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 มันเอาฮอมามันเอาฮอมาพี่หนีแล้วนะ หนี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 มันเอาฮอมา แรงอยู่ฮออ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นฮออย่างนี้จริงๆเราเข้าได้นะเนี่ย จะเข้าเปล่า
ได้เข้าได้ เข้าดิเดี๋ยวนะ
มั่นใจ
เข้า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 
พี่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 อย่าเข้าอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
เข้าเข้าเข้า มีลำเดียวมีลำเดียวอีกลำหนึ่งดำอยู่
นี่
พี่เพชร
พี่บอล
เอ็งมา
บอล
เอ็งมาชนพี่ทำไม
เอ็ด
ชนบางทียาหมดแล้วเนี่ยเร็วๆตลบหลังตลบหลัง
ไม่คือท้องไม่คือเหตุ
โอ้โถเอ้ย
โอ้โห เดือมไปเลยครับ
ดีเจ ดีเจช่วยจัดการแอดมินเพชรหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยโกดเข้าแล้วโกดเข้าแล้วซ้อนเลยซ้อนเลย มันกดพูแล้วกดพูแล้ว ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่โหชุดใหญ่ไฟกระพริบซ้อนซ้อนซ้อน <laughs> โดนลุมโทรม โอ้ยผู้หมดช่วยด้วย เออเออ ฝากที่เหลือเองด้วย
สอง
เรือ
พลิกมานี่
รวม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 
เดี๋ยวเอาลำนี้ก่อนพลิกพลิกมาเอาลำนี้
พลิกตามพลิกตาม
พี่เรือ
นี่นี่มันอยู่นี่
เรือ
มันพูดอะไรของมันวะเนี่ยแปลไม่ออก
เรือทำไมหรอ
เอามายามายาปะวะ มายามายามายาวิ่งตรงไปหามายาเลย มายาเรือเรือผิวน้ำ
เล็งมาเล็งเล็งแบบอยู่
เฮ้ยเรือน้ำโพ มายามายาข้างหน้ามายามายามายาเราด้วย
ไม่มี
ตามตาม ตืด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 เดี๋ยวเหลือลิขสิทธิ์มาถ่ายคลิปอยู่ลืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันครึ่งหลอดแล้วโอ้โหชนะว่ะไปเล่นไปนะเนี่ย
อะไร
<laughs> เมื่อกี้ผมใช้ยาหมดครบห้าหลอดเลยนะครับเมื่อกี้ เอาแล้วครับเอาแล้วเฮ้ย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 เร็วเร็วรอรอเพชรก่อนรอเพชรก่อน
ไหน
รอรอไปพร้อมกันโอเคเข้าเลย
น้อง
เข้าเลย
พลิกอย่าอย่าจอดเรือ
จะจอดเรือ เฮลิคอปเตอร์มันยิงฟรี โอ้ยพลิกเอ้ยบาร์โลไปแล้วยังเนี่ย ซ้อนซ้อนต้องซ้อนเข้าออกพร้อมกันอ่ะ ไปไหนแล้ววะน่ะ
ยังซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลุยลุยลุย เพชรต้องขับตรงไปอย่าถอยตอร์ปิโดมา
ไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยอย่าอยู่กับพี่อยู่กับพี่ไม่อยู่กับพี่
เอาไม่ใช่พริกไม่ใช่เพชรพริก <laughs> พริกเข้าให้สุดพริกเข้าให้สุดเพชรเข้าแล้ว นั่นแหละอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งเอ้ยเป็นไปได้ว่ะ เอาแล้วเหลือลำหนึ่งแล้ว
เหลือแล้วครับ
หนีตอร์ปิโดกันให้ได้แล้วกัน
วิ่งอ้อมเลยรอให้มันขึ้นอ่ะ พี่ก็อยู่เกาะนู้นก็ได้แต่พี่มาอยู่เกาะนี้
โอ้โห โอ้โหเอาดิเดี๋ยวมันต้องขึ้นอ่ะมันจะหมดแล้ว โอ ทู อ่ะ
โอเค
น้องพริกอยู่ใกล้กำแพงไว้จะได้กันตอร์ปิโดได้ เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเพชรเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มันขึ้น
อุ้ยกดพูแล้วเว้ย มาว่ะมาว่ะ มาว่ะ
มาว่ะ
มาว่ะ ชนะว่ะชนะว่ะ เอาพลิกพลิกไม่สุด <laughs> ชนะเฉย
ชนะชนะ
เป็นเมสซี่เลย
มันว่ะ
อีกตาหนึ่งไหม
<laughs> ได้ได้ได้มา มาแก้แค้นอีกตาครับ
ไปนะ
ซ้ายดิ ขวามันในนี่เจอพวกมันแน่ๆ
กินหมูสิแบบนี้กินหมูสิแบบนี้
โอ้ยเด็กใหม่สวัสดีเด็กใหม่ <laughs> พี่ๆไม่ได้มาแกล้งน้องนะ
กูไม่เห็นเวลเรา
ถ้ามันเห็นเวลเรานี่มันมันต้องด่าเราแน่เลยวะ
มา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 วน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 ่
ใช
ใช่
มันไทยนะเ
แกล้งน้องแกล้งน้อง
นี่นี่พี่
เฮ้ยบอลบอลเลย
เอามันไทยไป
นี่นี่ เฮ้ยมีแหลมมาทางนี้มีแหลมว่ามีแหลมมีแหลม จอดรอเลย มีแหลมจอดรอเลย
ไปไปโกดโกดมาพลิกมา พลิกจะไปรับตอร์ปิโดเร็วตอร์ปิโดมาหาแล้วน่ะตามตูดมาแล้วโอ้โหมีวงสวิงด้วยโดนแน่ๆไม่รอด มันตามมาทัน
เฮ้ยเฮ้ยมี player เนี่ย อ้าว
เอ้ย โถ่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันฉลาดเว้ยมันเอาฮอมาเว้ย มันเอาฮอมันเอามาฮอมา ไหนไหนเอาลำไหนถอยถอยถอยจันบานถอย
เฮ้ยเครื่องบินก็มีเครื่องบินก็มี
โอ้โหมาว่ะ มาว่ะ มาว่ะเพชรไม่เอาที่กันเหรอเฮ้ยเฮ้ยใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อน เชนในเชนใน เชนไหนก่อนเลย เออแตกหมดอ่ะ <laughs> เอามา ยาโลซอฟอันเนี้ยยาโลซอฟเอ้ยเครื่องค้าง โอ้ตายห่าแล้ว
อืม
เครื่องมาค้างตอน โอ้ไม่น่ารอดว่ะเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า เอาทำไมประจันบานไปคนเดียวอ่ะหลุดเหรอ ไม่ทันแล้วโอ้ยโค้ดโดนไว้เพชรโดนโดนหน่อย อินดิพีเดนต์มาว่ะ <laughs> มามาเหลืออีกสองลำเพชรเหลือเราสองลำแล้ว
เฮ้ยอย่าตามอีก
เอาลำไหนก่อนนี่นี่นี่ลำใกล้
โอ้โหชน ชนทีแทบคว่ำขวาก่อนขวาก่อนออกขวาเลย เอามันก่อน ได้อยู่ได้อยู่มันมันเข้ามันเข้าอินดิพีเดนต์อีกปะเนี่ย เอาดันแคนว่า คุณโดนนะเอาใครวะเนี่ย มันเอาพี่เว้ย เดี๋ยวเรื่องพี่ไม่น่ามันไม่น่าพอจ่าย
นี่นี่นี่
ได้ได้ครับ โอเคลุย ยิงครับตอนนี้ยิง ซี เจ ยี่สิบ ยับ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 บอกเลย เอ เอ เราด้วยยับยับเนี่ย โอ้ยมันลายเว้ย โอ้โหมันสู้สุดวิสัยไม่ธรรมดาว่ะ แอบปั๊บฮีโร่ปะเนี่ยแตกไหมหนู เออเหลืออีกคันหนึ่ง
เออเหลือลำเดียว
จอดเรือเทพเทียบเท่ๆหน่อยดิ <laughs> เออถ่ายรูปหน่อย ถ่ายสิ
ไปไป
โอเคเดี๋ยวไปได้มีถ่ายรูปกลาง <laughs> มาเข้าเลยว่าเข้าเลยว่า
โอ้
เดี๋ยวพี่ชนเลยนะ เข้าแล้วพี่เข้าแล้ว สวัสดีเรามาอย่างเป็นมิตร วันไซ วันไซ เดี๋ยวพี่กาเซ่ วันไซ ไม่ผมไม่เข้าอ่ะ เอาชิบหายแล้วเหลือเพชรคนหนึ่ง เฮ้ยเพชรอีกทีนึง เพชรอย่ามาบาดเรามีปืนใหญ่ ชนะอะไร ทีมตรงข้ามชนะไอ้เพชร
ยังไม่ชนะผมยังไม่ชนะเลย
เพชร โอ้โห ไม่กดจรวดวะ
อะไรพี่เดี๋ยวผมส่งสกอร์ให้ดูเนี่ย
ผมผมแพ้แต่ผมแพ้
ผมแพ้พี่ก็แพ้
ผมแพ้
อะไรของพี่วะ
เอ็งหลุดเหรอ
ไม่หลุดก็เล่นปกติ
เดี๋ยวแคป เดี๋ยวแคปแล้วส่งให้ดู
พลิกเห็นชนะหรือแพ้
ผมแพ้ แต่การปานะแพ้
ก็สรุปกันนะครับผมจะเห็นเป็นแพ้นะแต่แอดมินเพชรเห็นเป็นชนะนะครับก็น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเกมนะครับผมแต่ไม่เป็นไรสนุกดีนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยถ้าใครยังไม่กดนะครับใจร้ายมากเลยนะเห็นอยู่นะแต่ถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากนะครับผมยังไงมีคลิปเด็ดๆอะไรมาอีกเดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะครับโอเคทุกคนงั้นไปแล้วโชคดีนะครับเจอปืนนะครับผมบ๊ายบาย